สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับช่างปองจากร้าน Mister Service อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็มี iPad Pro นะครับสิบเอ็ด นิ้วปี สองพันยี่สิบ นะครับเข้ามาให้ผมทำการแก้ไขปัญหานะครับปัญหาที่ลูกค้าเจอก็คือนะครับเครื่องนะครับติดปกตินะครับแต่ว่าความจำไม่พอใช้นั่นเองซึ่งความจำของลูกค้าเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกลูกค้าบอกว่านะครับเครื่องนี้ใช้มานานแล้วนะครับแล้วเกิดปัญหาคือโหลดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเริ่มไม่ได้แล้วเริ่มเตือนความจำเต็มแล้วนะครับเวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรก็เก็บเข้าไปในเครื่องนี้ก็เต็มแล้วไม่พอใช้นะครับซึ่งปัญหานี้นะครับสามารถแก้ไขได้นะครับโดยการเพิ่มความจุขึ้นไปนะครับอันนี้ลูกค้าบอกอยากได้ความจุอยู่ที่สองร้อยห้าสิบหกจิกนะครับเราก็ทำการแก้ไขเปลี่ยนหน่วยความจำให้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหน่วยความจำถาวรนะครับไม่ใช่ระบบคลาวด์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูนะครับว่าขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับจะยากง่ายแค่ไหนครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับและนี่ก็คือภายในของ iPad Pro นะครับสิบเอ็ด นิ้วปี สองพันยี่สิบ นะครับเราจะเห็นนะครับว่าหน่วยความจำจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมอ่าตัวนี้นะครับที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนมาซึ่งหน่วยความจำชิ้นใหม่นะครับก็จะมีชิ้นเพียงเท่านี้เองนะครับชิ้นเล็กมากๆนะครับเห็นไหม ก็นะครับเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนหน่วยความจำชิ้นนี้กันเข้าไปใหม่นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรานะครับทำการยกตัวหน่วยความจำชิ้นนี้ออกมากันนะครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราจะทำการยกหน่วยความจำตัวเม็ดเก่าออกก่อนนะครับซึ่งเม็ดเก่าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับขั้นตอนการทำนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามีอุปกรณ์อยู่รอบๆเยอะมากนะครับต้องอาศัยทักษะนะครับแล้วก็ประสบการณ์ค่อนข้างที่จะสูงนะครับตัวนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการยกเม็ดตัวหน่วยความจำชิ้นเก่าออกกันเลยครับ ออกมาแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยความจำนะครับชิ้นเก่านะครับที่เรายกออกมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับตัวนี้ซึ่งจริงๆแล้วนะครับตัวหน่วยความจำเนี่ยทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบแปดและสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยครับขนาดของตัว ไอ ซี เนี่ยครับเท่ากันถ้าสังเกตว่าขนาดเนี่ยเท่ากันเลยเพียงแต่ว่าความจุด้านในนั้นไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปทำการนำชิ้นหน่วยความจำสองร้อยห้าสิบหกนี้นะครับใส่กลับเข้าไปครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องทำการเคลียร์ผิวของเมมบอร์ดนี้นะครับเคลียร์พวกคราบตะกั่วนะครับพวกคราบกาวต่างๆนะครับออกให้หมดให้เอี่ยมถึงจะวาง ไอ ซี ชิ้นใหม่เข้าไปได้นะแล้วก็ต้องทำการ rebond ขา ไอ ซี ด้วยนะครับเครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่างนะครับมีส่วนสำคัญหมดนะครับถ้าเครื่องมือไม่ดีการทำงานก็อาจจะไม่ได้ออกมาสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องเลือกคุณภาพของเครื่องมือที่ใช้ด้วยนะครับนี่หลายคนยังสงสัยนะครับว่าผมใช้ลวดซับของอะไรนะครับทำไมถึงซับดีจังนะครับตัวนี้ก็เป็นลวดซับของมิสเตอร์พาร์ทนะครับ โอเคครับอันนี้เป็นหน่วยความจำชิ้นใหม่นะครับสองร้อยห้าสิบหกจิกนะครับเดี๋ยวเราทำการวางหน่วยความจำชิ้นใหม่เข้าไปเลยครับก็เราต้องวางนะครับให้ตรงตำแหน่งนะครับที่เดิมมันนะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็เป่าเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาทำการ restore เครื่องกันครับ โอเคครับ ก็มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราต้องทำการเสียบ iPad ของเรานะครับ เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมนะครับในการ restore เครื่องนะครับ ผมก็จะใช้โปรแกรม สาม ยู ทู นะครับในการ restore เครื่องนะครับ จะ restore ที่ iOS สิบแปดจุดหก นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับก็ถ้ากรณีเราเสียบไปแล้วไม่เจอคอมเนี่ยครับ iPad เราอาจจะเกิดปัญหาหรือเราวางหน่วยความจำไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเสียบไปแล้วนะครับกด restore ขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้น Apple นะครับ แล้วมีเปอร์เซ็นต์วิ่งแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเราวางหน่วยความจำนั้นใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีหลอดวิ่งนะครับ สังเกตว่าจะมีหลอดขึ้นมานะครับ ที่หน้าจอ iPad ของเรานะครับอ่าตรงนี้นะครับก็รออย่างเดียวครับ ก็ใช้เวลา restore ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีได้นะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปครับผม โอเค มาดูกันครับ หลังจากที่เรา restore เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไป activate เครื่องกันต่อครับผม ความจุที่หน้าจอมันก็ขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบหกแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ iPad Pro สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ก็เป็น สองร้อยห้าสิบหก จิกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็ผมได้ทำการเพิ่มไปแล้วนะครับ มาดูกันว่าจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตอนนี้เป็น สองร้อยห้าสิบหก แล้วเห็นไหมครับ ใช้กันยาวๆเลยครับ iPad ตัวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งปีนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผ่านมาแล้ว ห้า ปีนะครับ หลายคนก็ยังใช้อยู่ ใครที่นะครับพบปัญหาความจุไม่พอใช้นะครับ ก็สามารถนำเข้ามาเพิ่มได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาย่อมเยาไม่แพงมากนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามผมก่อนได้เลยครับ ตามไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ หรือนะครับท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ามาหาผมนะครับ อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น สาม โซนเซ็นทรัลนะครับ ห้อง ไอ ที เอส ศูนย์หนึ่งสาม นะครับ ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับกาแฟพันธ์ไทยนะครับ ก็ถ้าใครมาหาไม่เจอสามารถโทรสอบถามได้เลย ตอนนี้ร้านเราใหญ่ขึ้นนะครับ หาง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับผมนะครับ ช่างปองร้าน Mister Service ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ